สรุป สาม จุดเด่นของ KPG Portal ที่นักเรียน KPG ต้องรู้ หนึ่ง ข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนจะมีความปลอดภัยมากค่ะ KPG Portal เนี่ยจะเป็นระบบหลังบ้านโดยเฉพาะของ KPG ค่ะ ไม่ว่านักเรียนจะสมัครเรียนหรือสมัครวีซ่า KPG Portal จะเป็นเหมือนผู้ช่วยส่วนตัว เอกสารทุกอย่างเนี่ยจะไม่ถูกส่งผ่าน ไลน์ หรือแชทใดๆนะคะทำให้ข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนไม่หลุด แล้วก็ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สอง ครบเป็นระบบตรวจสอบได้ แค่ตอบรับเข้าใช้งาน KPG Portal นะคะ นักเรียนจะเห็น task หรือขั้นตอนทั้งหมดที่ต้องทำ เอ่อ ตั้งแต่การสมัครเรียน สมัครวีซ่ารายการเอกสารต่างๆ หรือล็อกอินที่เราจะต้องแชร์กับสถาบันเองก็ตามนะคะ จะโปร่งใสแล้วก็ตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนเลยค่ะ สาม ซ้อมใช้ระบบ Portal เหมือนมหาลัยจริง สถาบันส่วนใหญ่นะคะ ทั้งในอเมริกาแล้วก็แคนาดาเนี่ย จะใช้ระบบ Portal สำหรับทุกๆอย่างเลย ทั้งลงทะเบียนเรียนนะคะ ชำระค่าเทอม หรือแม้แต่การส่งงานส่งการบ้านนี่เองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนได้เริ่มจาก KPG Portal เนี่ย ก็อาจจะทำให้ปรับตัวได้ง่ายมากขึ้นตอนที่เราไปเรียนแล้วค่ะ สมัครเรียนต่อต่างประเทศทั้งทีต้องมีเพื่อนร่วมเดินทางอย่าง KPG Overseas นะคะ แอดไลน์ แอด KorPunGun ได้เลยค่ะ